สวัสดีครับ ไปแอ่วไปกิ๋นกับช่างเกมครับผม วันนี้ช่างเกมปามาแอ่วครับ มากับไอ้แบงค์ครับ ไอ้แบงค์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ ที่อ่างห้วยตองครับ อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ บรรยากาศจอมป่าน้อยแบงค์เนาะ ชิงหลิวนะครับ สำหรับช่างเกมก็เป็นหน้าดินนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี กิจกรรม กันหลายเนาะ มีเมนูมาทำครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเจอกันครับ ช่วงที่รอปลากินครับ นี่ช่างเกม นอนเปครับวันนี้ เราจะนอนหนึ่งคืนนะครับ วันนี้ กับทีมงานเราเดี๋ยวเจอกันครับ ตอนเย็นๆเนาะ มากันหลายอยู่ครับ หลังจากที่เรารอปลากินเนาะแบงค์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามารีวิวก๊อกน้ำครับ ก๊อกน้ำอัตโนมัติเราครับ กดปุ่มนี่น้ำมาแล้วครับ สามารถหาซื้อได้ที่ไหนแบงค์ลาซาด้าเนาะ
ได้ครับ
นี่ปิดกับกดนี่ครับ นี่ ต่อมันดูดน้ำเหมือนปั๊มน้ำเนาะใช้ถ่านกี่โวลต์เนี่ย
แบตในตัว ชาร์จเอา
อ๋อชาร์จไฟได้โอ้โหสุดยอดกี่บาทเนี่ย
79 บาท
79 บาทครับ เพื่อนๆหาซื้อได้นะครับ หรือคุณผู้ชม หาซื้อได้ใน Lazada Shopee นี่อ่ะ สะดวกสบายเนาะเราไม่ต้องลงน้ำ เราดูดน้ำมาล้างมือได้เลย นี่แหละลายเฮ้ย ปลาแอลปลากินกับช่างเกมครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเกมถ่ายคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงเวลาเข้าตอนแล้วครับ อาหารกลางวัน วันนี้มี ต้มยำปลากระป๋องครับ เปิดแก๊สก่อน ง่ายๆครับ มีพริก มีมะนาว มีเครื่องสมุนไพรเฮา ใส่ข่า ข่าไป ตะไคร้ ใบมะกรูด แค่นี้ก็พอแล้วครับ ดับกลิ่น นี่ช่างเกม ทุบพริกใส่ตัวนะครับ ใส่เลยมาแล้วครับน้ำเดือดใส่ปลาปองเลยครับ ง่ายๆครับเมนูนี้ สำหรับการปรุงนะครับ ช่างเกมมันมีน้ำปลานะเอา ซอสเทริยากิก็ได้ครับ ใส่ซอสเทริยากิประมาณ1ช้อนนะครับ ต้มยำปลากระป๋องซอสเทริยากิครับ โอ้โหชิมกันก่อนครับ กลมกล่อมครับ เพราะว่าในตัวซอสเนี่ยจะมีโชยุ หรือซีอิ๊วนะครับ แล้วก็มีมิรินเนาะ จะให้ความกลมกล่อมกลมกล่อมนะครับ เติมมะนาวครับ จี๊ดจ๊าดแน่นอน ปิดแก๊สเลยครับ ก่อนจะกินข้าวเขาก็เอาข้าวเจ้าตีเจ้าดินเนาะเจ้าตีเจ้าดินครับ กินข้าวด้วยกันเนาะ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ โอ้ต้มยำปลากระป๋องครับ เหมาะ จินปิ้ง มาแบงกินข้าวครับผม
ผม
ลุยแล้วครับลุยเลยครับ
เอาจริงๆมาละ มันเก้าอี้เหล็กหน่อย นี่พับ
บื้นหนัง สวัสดีครับชาบอม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เราจะมารีวิวไฟชีต กี่เมตรเนี่ย
เต็นท์จีนจากลาซาด้า
ลาซาด้ากี่เมตรกี่เมตร
5x5
5 คูณ 5นะครับ ราคาเท่าไหร่นี่1,000 กว่าบาท
1,800ครับนี่
1,800เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกางครับ ทรงจะเป็นแบบ ค้างคาวอ่ะ กางหมู สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ดูอุปกรณ์ อันนี้ไงชอบ ที่ใส่สมอบกอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับไฟชีตเฮา สี่เหลี่ยมคางหมูครับ
ไหนดูข้างหมูให้ดิดูข้างหมูหน่อยสิ
ดูข้างหมูหน่อยดูข้างหมูหน่อย
เนี่ย
อันนี้ข้างแท้
โอเค
นี่มีเขา
อันนี้ครั้งแท้
นี่ เขาหมู
ถ้าดื่มกัน
เรียบร้อยเนาะเชฟป้อม โอ้โห ตึงหน้าหน่อย
หัวมืออาชีพเลย จ้า น้ำอ่ะ
กินกาแฟตอนบ่ายสอง
กินได้หมดอ่ะ
ก็เลยต่อเอาน้ำเอาน้ำไหมยัง
เออเอาน้ำมาขวดมา
แมว
หนู เมากระทืบเมีย
อันนี้คือร้านอย่างไร อะไรอะไรตายกินแล้วเว้ยตายกินแล้วเว้ยตัวใหญ่เงา ใส่ไปเลยจ้า เออน่ะ เอาคนมันตอกกันหน่อย
ตามครับพอดี
นี่ได้กี่แก้วเนี่ย
แก้วเดียวนะตามครับอ่ะ
นี่กินพี่อ่ะ
มีค้านนะ
ไปเลยไปเลย
มันบ้วนเยอะหรอกไปละ
ไม่ค่อยเองก็ได้
สวัสดีครับเป้
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ลูกตัวไหนมาเนี่ย
ลูก ที่พักมาครับมาขวายหน่อย
โอ้เพิ่นบอดกี่โมงกี่ยามนั่นน่ะ
ถ้าสักครัว
นอนนี่หรอคืนนี้หรอ
วันนี้นอนนอนนอนครับผมนอนนี่
ใช่แล้วบอเอาแล้วบอ
ไปเลย ไปเลยไปเลย แต่มาถามว่าใส่ตัวเก่าไปกิน
คืนนี้เราจะมาแคมปิ้งนี่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตองอำเภอเสมิงเหนืออำเภอเสมิงนะครับ อำเภอเสมิง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้เป็นการมักหมูนะครับ สูตร ง่ายๆแบบช่างเกมครับ ใส่งาครับ น้ำมันงาครับ แล้วก็ ซอสเทอริยากิ รสดีนิดหน่อยครับ ใส่หมูกระทะนะครับ
ใส่แล้วครับตอนนี้ใส่อะไร
ใส่งาครับ ซอสเทริยากิอันนี้มือล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เอาใจแทนซีอิ๊วขาวเนาะมีโชยุมีมิรินเรียบร้อย นี่เหลือไว้ใส่น้ำซุป มันงา ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่หมดเลยเนาะ
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ไว้ใส่น้ำซุปหน่อย
โอเค
รสดีนิดหน่อยนะครับรสดี ฮะ
ปอนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะปอกะ
เอากล้องมาดูใกล้กล้องมาดูใกล้ครับ อันนี้มือล้างแล้วเดี๋ยวคลุกเคล้าไปเลย อันนี้สูตรของหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวมาจิ้มครับ โอเคครับ หมักไส้ย่างนะครับตะกี้ช่างเกมใส่เม็ดหอมป้อมนะครับ สูตรเมืองเมืองเขานะครับใส่รสดี
เราหน่อยเราหน่อยเราหน่อย
ใส่แล้วหน่อย
เพิ่มความหอมครับแอลกอฮอล์โดนความร้อนแล้วจะสลายไปแล้วครับ
นี่ นี่คนเข้ามาใส่กี่ไม่ได้กะ
มันเดี๋ยวมันหาระเหยไปแล้วหรอ
เออ
ซอสเทริยากินะครับใส่ไปนิดนึงครับ พอแล้วเดี๋ยวมันจะเกมไปพอละไม่พอ คลุกเคล้าไปแล้วครับ เดี๋ยวบื้นเอามาย่างมาจิ้มหน่อยเป้เนาะ
ครับผม
ใส่แล้วไงเป้ใส่ละ
ใส่แล้วครับผมหอมนะหอมหอมป้อมฮะ
หอมกันใส่มันก็พอแล้วบอก
อร่อยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเผื่อมันตก
ไม่หอมป้อมนี่เราทุบๆแล้วนะครับ หุงข้าวครับใช้ป้อม ดูขีดนะครับ
ได้ยังถึง
แฟงกี่ฝาเนี่ยใส่ไป สองฝานะครับทีมงานเราวันนี้
ด้ามเป่งด้ามดีกับป่ะ
ปัก อีหน่อยอีหน่อยกวาดมากวาดมากวาดมา
รถจมน้ำ บอบอบอ หิฝั่งฮักตะกะ เลยเลยเลย ปอ
เกมไหวเหรอ
ไหวครับผม
เปลี่ยนใส่หมวกอะ เออ
ทริปนี้ทริปพิเศษลองรถ
ต้องแขนรถเสียปลั๊กเหรอ
ลองรถครับผม ลองระบบ 4 wheel ได้
ฟูวิวได้ครับผม
ไม่แตกร้านอ่ะ
เอาสบู่มีนะ สบู่มีลูกน้ำนั่นเลยเหรอ
สวัสดีครับไปเอาไปกินกับช่างเกมครับ วันนี้เรามา test รถ Jeep ครับ 4 wheel ได้ ไปได้พ่อครับ ช่าง
ครับผมสบายมากครับผม
ติดครับติดแน่นอน
วินมือครับวินมือ
ติดที่เปิ้
ทุกอย่างนี่เรามา test รถครับ วันนี้ เราจะเอารถ Jeep ขึ้น น้ำครับนี่เอามาลองระบบ 4 wheel ได้ไปเลยครับ ติดต่อได้ครับ สามารถติดต่อระบบ ท่านผู้ชมอยากซ่อมระบบ 4 wheel อยากติดตั้ง ระบบ 4 wheel นะครับ ตอนนี้ระบบ 4 wheel เฮาดีครับ ตอนนี้ รถมันดับไปแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวมาดูครับ
เอาละละโปละโปละ
ไปแล้วครับไปแล้วครับเย็นครับเย็นครับ
คลิปนี้ขอสัก20,000ไลค์
โอ้สองไลค์
ขอ1,000ไลค์ครับ
เอ้า
แอม
นี่เอามา test รถครับวันนี้
เป็นรถครับผม
อ่างห้วยตองเสมอครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ แบงค์ วันนี้มาคืนค่ำคืนแล้วเนาะเข้าคืนแล้วครับ ป่าเขาได้น้อยๆเนาะ สัก10ป่าน้อย
10 ปลายครับ
สามตัวสัก3-4 นิ้วเนาะ ผลงานเขาก็หน้าดินก็ยังเงียบอยู่ครับ
เรื่อย
ชิเลียว เขามีไฟ ส่อง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะครับแบงค์เนาะ
ครับผม
นี่เราลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับอาจจะมีเมนูเด็ดๆมาฝากครับ ตะกี้เรากินเหรอ ต้มปลากระป๋องมาตอนเนาะ แล้วก็หมูย่าง หมูกระทะ แล้วก็หุงข้าวกันเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อากาศเย็นสุดยอดครับ โอ้ย เดี๋ยวมาทำกับข้าวกินกันครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยตองอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ เย็นสบายครับ อากาศเย็นสบาย สามารถมาแคมปิ้งได้นะครับ ค่าหัวคนละ10 บาทนะครับ50 บาท ค่าเบ็ด คันละ20 บาทนะครับ บรรยากาศดีครับ สำหรับมื้อเช้าครับ ไข่กระทะครับ โอ้โห มีแฮมด้วยนะครับแฮม3 ชั้น กับข้าวเปล่าครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปเอาไปกินกับช่างเกมนะครับ สวัสดีครับ